วิธีแก้ความฟุ้งซ่าน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าแห้ง โคไม้แห้ง ไม้แห้ง เอาปากเป่า และไม่โรยฝุ่นลงไปในกองไฟใหญ่นั้น บุรุษนั้นสามารถจะดับไฟกองใหญ่ได้หรือหนอ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นมิใช่การเพื่อเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ มิใช่การเพื่อเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นยากที่จะให้สงบได้ด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องการจะดับไฟกองใหญ่ เขาจึงใส่หญ้าสด โคไมสด ไม้สด พ่นน้ำและโรยฝุ่นลงในกองไฟใหญ่นั้น บุรุษนั้นจะสามารถดับกองไฟกองใหญ่นั้นได้หรือหนอ ได้พระเจ้าข้า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นเป็นการเพื่อเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นการเพื่อเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นให้สงบได้ง่ายด้วยธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวสติแลว่ามีประโยชน์ในที่ทั้งปวง